สวัสดีค่ะ แนวทางของหวยลาวนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะที่เรานำมาให้รับชมในรอบนี้เป็นแนวทางชุด สี่ ตัวชุดเดียวนะคะ โดยการใช้สูตรทั้งหมด สี่ สูตร เหมือนเช่นเคย จากสูตรที่หนึ่งนะคะ เป็นหลักหมื่นบวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหลักหน่วย สูตรที่สองนะคะ เป็นหลักหมื่นคูณด้วยสองบวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสองบวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหนึ่ง สูตรที่สามเป็นเลขหลักหมื่นคูณด้วยสี่บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสาม สูตรที่สี่เป็นเลขหลักพันบวกด้วยหลักร้อยคูณหลักสิบคูณด้วยสองบวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสองค่ะ เริ่มคำนวณนะคะวันที่สามสิบธันวาสามสิบพฤศจิกายนนะคะ มาเป็นแนวทางตั้งต้น จากสูตรแรกเลยนะคะ ใช้หลักหมื่นคือเลขเก้าบวกด้วยหลักสิบเป็นเลขศูนย์ หลักหน่วยเป็นเลขสามค่ะ เก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสองค่ะ สูตรที่สองนะคะ เก้าคูณด้วยสองเท่ากับสิบแปด พันนะคะเป็นเลขเจ็ด ร้อยคือหกคูณสองได้เท่ากับสิบสอง หลักสิบเป็นเลขศูนย์นะคะ บวกด้วยหนึ่งคงที่ แปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบห้า ห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปดค่ะ สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสี่ เก้าคูณสี่ได้เท่ากับสามสิบหกค่ะ หลักพันคูณด้วยสาม เจ็ดสามได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด หกบวกหนึ่งได้เท่ากับเจ็ดค่ะ สูตรที่สี่ หลักพันคือเลขเจ็ด หลักสิบนะคะคือศูนย์คูณสองได้เท่ากับศูนย์ หลักหน่วยนะคะคือสามคูณสองได้เท่ากับหก เจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสามค่ะ ตัวเลขชุดแรกนะคะที่เราคำนวณได้คือเลขสอง แปด เจ็ด สาม วันที่สามธันวานะคะ เจ็ด แปด สอง สาม นะคะ ในรอบนี้ได้เป็นชุดตัวโต๊ดนะคะ เป็นเลขสลับตำแหน่ง ต่อไปนะคะ หลักหมื่นเป็นเลขสี่ หลักสิบนะคะเป็นเลขสอง หลักหน่วยค่ะเป็นเลขสาม สี่บวกสองได้เท่ากับหก หกบวกกับสามได้เท่ากับเก้าค่ะ สูตรที่สี่ สูตรตำแหน่งที่สองนะคะ หลักหมื่นคือสี่คูณสองได้เท่ากับแปด หลักพันเป็นเลขเจ็ด หลักร้อยนะคะเป็นเลขแปด คูณสองได้สิบหก หลักสิบคือสองนะคะ บวกด้วยหนึ่งคงที่ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ห้าบวกกับหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสามนะคะ สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สูตรที่สาม หลักหมื่นคูณด้วยสี่ สี่ สี่ได้สิบหก หลักพันคือเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด หกบวกหนึ่งได้ค่าเท่ากับเจ็ดค่ะ สูตรที่สี่ หลักพันนะคะ คือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสอง สองคูณสองได้เท่ากับสี่ หลักหน่วยนะคะ คือสามคูณสองได้เท่ากับหก เจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับหกได้เท่ากับสิบเจ็ดค่ะ ชุดนี้นะคะที่เราคำนวณได้คือเลข เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด ซึ่งวันที่เจ็ดธันวาคมนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นเลขเจ็ดซ้ำสองตัวคือเลข สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เรามีเลขสี่นะคะในงวดนี้เลขเก้า หนึ่งตัวนะคะ เลขเจ็ดทั้งหมดสองตัวนะคะ ก็จะได้ครบแล้วสำหรับชุดสี่ตัว แต่ว่าในรอบนี้ก็คือเป็นเลขตัวโต๊ดนะคะ งวดต่อไปนะคะ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดนะคะ สูตรที่หนึ่งจะใช้เป็นเลขหลักหมื่นคือเลขแปด หลักสิบค่ะเป็นเลขเก้า หลักหน่วยนะคะเป็นเลขเจ็ด แปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่ สูตรที่สองนะคะ หลักหมื่นคือเลขแปด แปดคูณสองได้เท่ากับสิบหก หลักพันเป็นเลขสี่ หลักร้อยคูณด้วยสอง เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ บวกด้วยหลักสิบคือเลขเก้า บวกด้วยหนึ่งคงที่ค่ะ หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ สี่บวกเก้าได้เท่ากับสิบสามนะคะ สามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่ สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่นคูณด้วยสี่ แปดคูณสี่ได้เท่ากับสามสิบสอง หลักพันคือสี่คูณสามได้เท่ากับสิบสองค่ะ สองคูณสองได้เท่ากับอ่ะสองบวกสองได้สี่นะคะ ตัวต่อไปนะคะ หลักพันคือสี่ หลักสิบคือเก้าคูณสองได้เท่ากับสิบแปด หลักหน่วยคือเจ็ดคูณสองได้เท่ากับสิบสี่ สี่บวกแปดได้เท่ากับสิบสองนะคะ สองบวกสี่ได้เท่ากับหก ชุดนี้นะคะที่เราคำนวณออกมาคือเลข สี่ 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 หก นะคะ วันที่สิบ ตัวเลขที่ออกก็คือ สี่ สี่ หก สี่ ในรอบนี้นะคะยังไม่ได้เป็นตัวเลขชุดตรงนะคะ ได้เป็นชุดสลับ มีเลขที่ตรงก็คือเลข สี่ สี่ สองตัวหน้านะคะ แล้วก็ สี่ หก แต่ผลที่ออกคือเลข หก สี่ ก็มาดูแนวทางของวันที่สิบนะคะ เอาไว้ปักหลักงวดวันที่สิบสี่ สูตรแรกเลยนะคะ ใช้เลขศูนย์นะคะ เป็นหลักหมื่น หลักสิบนะคะเป็นเลขหก หลักหน่วยเป็นเลขสี่ หกบวกสี่ได้เท่ากับสิบค่ะ สูตรที่สอง หลักหมื่นคูณด้วยสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ หลักพันเป็นเลขสี่ หลักร้อยคือสี่คูณสองได้เท่ากับแปด หลักสิบคือหกค่ะ บวกด้วยหนึ่งคงที่ สี่บวกแปดได้สิบสองนะคะ สองบวกหก ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า สูตรที่สามค่ะ หลักหมื่นคูณด้วยสี่ ศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์ หลักพันนะคะคือสี่คูณสามได้เท่ากับสิบสอง ศูนย์บวกสองได้เท่ากับสองค่ะ สูตรที่สี่ หลักพันนะคะคือสี่ หลักสิบคือหกคูณสองได้สิบสองค่ะ หลักหน่วยคือสี่คูณสองได้เท่ากับแปด สี่บวกสองได้แปดอ่ะสี่บวกสองได้หก หกบวกกับแปดได้เท่ากับสิบสี่ค่ะ ตัวเลขที่เราได้มานะคะคือเลข ศูนย์เก้าสองสี่ จากตัวเลขที่เราคำนวณชุดเดียวนะคะ ศูนย์เก้าสองสี่ ตัวเลขชุดตรงนะคะ สองตัวตรงเลยก็คือ ศูนย์เก้า และ สองสี่ ค่ะ ตัวเลขชุดอื่นๆนะคะที่จับแยกมาก็คือ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ เก้าสอง นะคะ และ เก้าสี่ ค่ะ สามตัวนะคะจะได้เลข สี่ ชุด ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์สองสี่ และ เก้าสองสี่ ตัวตรงค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ ชุด สี่ ตัวตรงในงวดนี้ ก็สรุปได้เป็นเลข ศูนย์เก้าสองสี่ หนึ่ง ชุดค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ